สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์แอร์เต็นท์นะครับ วันนี้เรามาทดสอบดูแรงลมของแอร์เต็นท์กันนะครับ เปิดโดยใช้รีโมทนะครับ นี่ครับ แรงลมจาก แอร์นี่ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ มีแค่ระดับเดียวแต่ว่า ความแรงสามารถส่งผ่านความเย็นไปถึงในเต็นท์ขนาด สี่ถึงหก ฟุตได้ ให้ความเย็นโดยทั่วถึงเลยนะครับ สวัสดีครับ แอร์เต็นท์ เค เจ ครับ วันนี้เรามารีวิวเรื่องอุณหภูมิแอร์ที่ ออกมาจากช่องเย็นนะครับ ด้านซ้ายนี่นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่ ยี่สิบหกจุดห้า องศานะครับ ซึ่งเป็นเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ส่วนด้านขวานี่ก็คือเป็นอุณหภูมิที่ตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า องศานะครับ คืออุณหภูมิตรงนี้สามารถตั้งได้ถึง ห้า องศานะครับ เรามาดูว่า อุณหภูมิต่ำสุดที่ตั้งไว้ ห้า องศานั้น ได้จริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้า องศาแล้วไฟกระพริบนะครับ แสดงว่า ตอนนี้เครื่องกำลังรันนะครับ ขณะเราทดสอบนี้เป็นการทดสอบเป็นห้อง Open Air นะครับ หมายความว่าไม่มีเต็นท์นะครับ เป็นการทดสอบความเย็นที่ออกจาก ช่องลมเย็นนะครับ ว่ามันจะเย็นจริงหรือไม่นะครับ ซึ่ง ความร้อนจากท่อด้านหลังกับความร้อนของห้องเนี้ยมีผลต่ออุณหภูมิที่ออกมานะครับ ทำให้อุณหภูมิที่ออกมานั้นอาจจะ สูงขึ้นมาถึง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาครับ ตอนนี้เรากำลังเร่งเครื่อง ทำความเย็นนะครับ อยู่ที่ ห้า องศานะครับ แล้วก็เครื่องกำลังทำความเย็นครับ เรามาดูว่า ความเย็นที่ออกมานั้นจะลดลงจาก ยี่สิบเจ็ด เหลือเท่าไหร่นะครับ เครื่องมาพร้อมกับรีโมทนะครับ เป็นรีโมท ที่สามารถตั้งเวลาเปิดปิด แล้วก็ตั้งอุณหภูมิได้นะครับ เรื่อง เรื่องลม ลมที่ออก ออกมาจากตัวเครื่องนะครับ ลมมีแค่ระดับเดียวนะครับ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเป็นลมที่ กำลังดีนะครับ สำหรับการนอน หนึ่งท่านถึงสองท่านครับ ตอนนี้อุณหภูมิออกมาเหลือ ยี่สิบเจ็ด องศา แล้วก็กำลังลดลงเรื่อยๆนะฮะ เราลองมาดูว่ามันจะลดลงถึง ยี่สิบห้า องศาหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ซึ่งถ้าเรา ใช้แอร์ตัวนี้ใน ใน ในเต็นท์นะครับ ความเย็นก็จะลดลงไวกว่านี้ครับ แต่นี่ก็คือเราทดสอบว่าความเย็นที่ออกมานั้น เป็นลมเย็น จากคอมเพรสเซอร์จริงๆครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลมเย็นแบบไอน้ำนะครับ ถ้าสมมติ รีโมทของของของเราเสียนะครับ ก็ยังมีปุ่มที่สามารถปรับอุณหภูมิ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดได้ที่ตัวเครื่องนะครับ ด้านนี้จะเป็นปุ่มตั้งเวลา เปิดปิด ปิดเครื่องได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง ส่วนด้าน ด้านด้านด้านนี้เป็นเป็นอักษรขึ้นก็คือ ตั้งอุณหภูมิให้สูงขึ้นนะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปุ่มปิดนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ เมื่ออุณหภูมิถึงนะครับ
และนี่ก็คือวอลครับกับโปรไลล่าที่เชียร์นั่นเองครับและก่อนหน้านั้นครับ
เครื่องก็จะตัดโดยอัตโนมัติครับ ครับ ตอนนี้อุณหภูมิลง
เอมานะฮะกับ
ลง ยี่สิบหก องศาแล้วครับ
ครับ
ถูกต้องเลยนะคะโอเค
จะลดลงเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่ tester หลายคนก็น่าจะรอคอย เพราะว่าเป็นวันที่เรานะคะจะทำการประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้รับบัตรคอนเสิร์ตสิงห์
ครับ ตอนนี้ยี่สิบห้าจุดเก้าองศาแล้วครับ
Presents นะคะ Pitbull Climate Change Tour Live in Bangkok สองพันสิบเจ็ด มูลค่า เจ็ดพัน บาทเลย
พูดง่ายๆว่าคุณคือผู้โชคดีที่ได้ไปดูทัวร์อัลบั้มของพิทบูสดๆตัวจริงนั่นเองนะฮะโอเควันนี้เราประกาศรายชื่อกันดีกว่าครับคนนี้คือ
ใช่ คือนี่เป็นชื่อ Facebook นะคะ ถ้าเป็นชื่อของคุณนี่เตรียมชโยเก้าอี้ได้เลยนะคะคุณ
เดี๋ยวผมปรับอุณหภูมิขึ้นมานะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งอุณหภูมิที่ต่ำเกินไป
ชดามน ลอย
หาองศา
สิไก้ล
หก องศานี่เครื่องจะทำงานหนักเกินไปนะครับ
ยามาค่ะ
ตอนนี้ผมตั้งอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบองศานะครับ
บอกเลยว่า
ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดนี้ตั้งได้ถึง สามสิบองศานะครับ
นะฮะ ก็ได้มาดูพิทบูนะครับสดๆนะครับกับสิ่งนั่นเองครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ใช่เลย ซึ่งงานนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ ที่ Impact Exhibition Hall สาม และ สี่ นั่นเองสำหรับใครนะคะที่อยากได้ซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะทำการประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ครับรีวิวหน้าผมจะ มาทดสอบในห้อง
แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าโหยฉันก็อยากได้
ห้องปิดนะครับ หรือว่าในเต็นท์นะครับ
จังเลยอยากจะยังไงดีอ่างานนี้เขาบอกว่ายังมี
ขอบคุณที่ติดตามครับ